หมูปุ้ยพี่น้องจากบริเวณหนองบัวท่าตะเวนกูกินกูไทยกูกินกูไทยดูยังไม่ออกจากดอกแรกเทพศักดิ์สิทธิ์เยาวชนน้ำกว้างกูกินกูไทยใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่เอาละไว้เอาละวะ
ทำไงได้ เห็นอะไรไม่ได้ก็พูดตามไปหมดแล้วครับขอบคุณ ท่านประธานมิตรนะฮะที่ให้การประสานงานไปทางพวกเรา ถ้าท่านไม่ติดต่อไป ออก มาแล้วจ้า
เอาเลยเที่ยวนี้จะปิดจับได้หรือไม่เทพศักดิ์สิทธิ์แดดจะออกหมอกจะลงแม่ชมยงจะโถมมาอย่าเพิ่งไปรับสายนะครับเที่ยวนี้พอเลยต้องสองรับสายกันมาที่นี่ที่ว่าฟ้าสถานที่สะเทือนขับคือดูแลกันสันดูแลสติดีติทุกมาเหมือนคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างเป็นต่างคนต่างมันใส่กันมาที่ที่ว่าคู่กีสงสัยเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์กับเยาวชนน้ำกองเอาละไว้เอาละวะเรือทั้งสองลำตอนนี้คุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างกินต่างกินต่างแกต่างคนต่างไปต่างคนต่างนี้เปิดผายหงายมือใส่กันแล้วจ้า
เอาแล้วครับท่านผู้ชมดูดีๆครับคู่นี้ใส่กันมาแบบระเบิดเติมเต็มเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใครจะอยู่ใครจะไปเริ่มสับขยับไปพายใส่กันแล้วครับท่านผู้ชมเริ่มเคาะเริ่มเสียเริ่มสีเริ่มเบียดเริ่มบี้ใส่กันมาแล้วเร่ง speed ติดเทอร์โบเอาเลยเว้ยเอาละวะเข้าเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมเรียกว่าถึงครึ่งทางตอนนี้แม่ท่านดูเองดูเองแล้วกันว่าใครขยับก่อนใครขยับหลังแต่ที่แน่ๆตอนนี้แม่ผมบอกเลยว่าหัวเรือยังเสมอกันอยู่แม่ใครที่เพียงทำนิดหน่อยยังมีโอกาสจะแก้ตัวยังมีโอกาสเริ่มขยับเอาแล้วเริ่มขยับไปที่เริ่มตีกันขึ้นมาแล้วจ้า
สนใจที่ไหนล่ะพี่น้องเอ็นใส่กันมาอย่างดูดูดูหนึ่งร้อยสุดท้ายมาทายที่ว่าใครจะเป็นผู้ชายหมายเลขหนึ่งสนามเวทีคือบ้านพี่น้องจากบ้านหมูปุ้ยพี่น้องจากบริเวณหนองบัวท่าตะเวนกูกินกูไทยกูกินกูไทยดูยังไม่ออกจากดอกแรกเทพศักดิ์สิทธิ์เยาวชนน้ำกว้างกูกินกูไทยใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่เอาละไว้เอาละวะเทพศักดิ์สิทธิ์เยาวชนน้ำกว้างเยาวชนน้ำกว้างเทพศักดิ์สิทธิ์และสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ว่าละตัว
เฮ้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  ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่านั่งสิบ่ได้กลับบ้านไง
ดีใจสักเดียวนี่
ดีใจ ผู้จัดการเรือทั้ง พี่น้องชาวเรือครับขอประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบกลับสายน้ำคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์กับเยาวชนนมกล่อง ผลการแข่งขันครับ เป็นเยาวชนนมกล่องเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวที่สองแสดงว่าสมันเกิดเสมอกัน
ก็มีอีกเที่ยวนะครับเชิญจับฉลากร่องน้ำครับ
ผู้จัดการเรือสองทีมจับฉลากร่องน้ำเดี๋ยวนี้ครับครับเข้าใจครับเข้าใจครับ แมนครับแมนครับเอาจับฉลากกันบ้านนี่ พี่น้องชาวเรือที่เคารพรักอย่างสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์หรือว่า เรือเยาวชนนมกล่องห้า